เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเกม Anime Defender กันนะครับผมซึ่งเกม Anime Defender เนี่ยจะเป็นแนว Tower Defense นะครับเหมือนกับหลายๆเกมนะครับผมก็วันนี้จะมาพูดถึงทั้งการได้รับการเป็น Early Access นะครับหรือว่าการที่จะได้เข้ามา test เกมก่อนเปิดจริงนะครับแล้วก็การที่เกมเนี่ยใกล้เปิดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามานั่งดู Sneak Peek ดู Lobby ของเกมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลย
อยากมี Robux กันหรือเปล่า ต้องร้านนี้เลย
เอาละผมแล้วก็มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ มาที่ Sneak Peek ก่อนนะครับ Sneak Peek เนี่ยอันแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ Almighty Trait นะครับ น่าจะเป็น trait ของการที่เราสุ่ม trait reroll ได้นะครับผมก็จะเป็นของ Almighty นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะผมบอกว่าสวยมากๆเลยมันเป็นปีกใช่ไหมเป็นปีกสีรุ้งนะครับสวยมากโอเคมาดูกันที่อีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นสีแดงนะครับไม่รู้ว่าเป็น trait เดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีแดงผมว่าผมชอบอันเมื่อกี้มากกว่าว่ะสีมันแบบว่าสวยมากเลยนะครับผมโอเค ต่อมาเราก็จะมาดูกันที่ตัวละครนะครับ Pink Rockstar นะครับ Shiny กับไม่ Shiny นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ไม่ Shiny ก่อนนะครับผม นี่เลย โอ้โห มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ มีการดีดกีตาร์ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นตัว Pink Rockstar ปกติเนาะ โอเค มาต่อที่ตัว Shiny นะครับ ชุดก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นสีชมพูนะครับผม แล้วก็ดีดกีตาร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่นะ เปลี่ยนแค่หน้าชุดกับพวกที่คาดผมนะครับผม ประมาณนี้เลย โอเคครับ ต่อไปจะเป็นเพลงนะครับผม ซึ่งน่าจะต้องไปฟังกันเองนะครับ เป็นเพลงของ Anime Defender นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับผม เป็นเกี่ยวกับ Lobby Sneak Peek นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง
Alright, y'all, so today we're gonna be leaking Anime Defenders. And yeah, so we have raids, AFK zone for free gems. What is this? Trading? I have no clue what that is. Server selector. We have daily quests. We have leaderboards, summon, index, play. Let's look at this first before I leak the game. Alright, so trait rerolls. We have summon, rank rerolls, crafting, evolving. Man, alright. Y'all ready for me to leak the game? Wait, I feel like someone's behind me. Stop right there! Get on the ground! Put your hands in the air!
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันช้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ
So
ก็อย่างแรกนะครับจะเป็น raid ก่อนเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ จะเป็นรูปหัวกะโหลกด้วยนะ โคตรเท่เลยนะ อันนี้แบบดูน่ากลัวดูขลังจัดนะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นที่ AFK นะครับ เป็น free gem นะครับ ซึ่งมีทุกเกมอยู่แล้วอันนี้ โอเค ต่อมาจะเป็น trading อ๋อจะมีโซน trading ตัวละครด้วย โอเค ต่อไปเป็น challenge นะครับ เป็นการลง challenge อุ้ย มันทำป้ายเหมือนแบบว่าอยู่แบบว่าเยาวราชเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับ มี server selector ด้วยนะครับ น่าจะเป็นจุดย้ายเซิร์ฟนะครับ แบบถ้าสมมติเพื่อนอยู่เซิร์ฟไหนแล้วก็ย้ายจากตรงนี้ได้เนาะ โอเค ตรงนี้เป็น leaderboard นะครับ แล้วก็เป็นที่ summon ที่ summon จะมี trait reroll Summon มี rank reroll นะ แล้วก็จะมีเป็น crafting กับ Evo อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย มี Index ด้วยนะครับ Index นี่น่าจะเป็นจุดสะสมตัวละครนะครับ บอกว่าแบบว่า Thai เราได้ตัวอะไรมาแล้วนะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็น่าจะเป็นหน้า play นะครับ หน้าสุดท้ายเป็นล็อบบี้ มันเป็นล็อบบี้ที่ไม่ค่อยใหญ่นะผมว่ามีประมาณ 6 ประตูใช่ไหม แล้วก็โดยรวมล็อบบี้ทุกอย่างจะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลยเนาะ เดินใกล้ๆ ซึ่งผมว่าก็โอเคนะล็อบบี้เล็กๆ รวบรัดแล้วก็ทำมาดีสวยมากนะครับผม น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเท่าที่เห็นเนาะ โอเคครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นล็อบบี้โดยรวมนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นครับ summon เนี่ยอยู่ขวา play อยู่ซ้าย คือทุกอย่างอยู่บีบๆใกล้ๆกันหมดเลยนะครับ ซึ่งผมว่าทำออกมาได้ดูดีจริงๆนะ แบบว่ามันดูเรียบง่าย ดูดีแล้วก็ดูเล็กดูกระทัดรัดดีผมว่าไม่ต้องเดินเยอะด้วย โอเค แล้วก็อันสุดท้ายที่เขาปล่อยมานะครับ ก็จะเป็น skill ของซึคุนะนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็นนู่นนะชื่ออะไรนะ อารามส่งซ่อนมารป่ะผมจำไม่ได้ แต่ว่าเอฟเฟกก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ คือผมว่าเกมเนี้ยมันทำมาสวยอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมซึคุนะมันกางเกงขาดแปลกๆ โอเค ต่อมานะครับ เราจะพูดถึงการที่จะได้ Early Access นะครับ ที่จะเข้าไปถึงในเกมนะครับ ได้เป็น tester ก่อนใครเลยนะครับผม ก็ให้เรามาที่ห้อง Community Event นะครับ เป็นห้องนี้นะครับ เขาก็จะบอกนะครับว่า เนี่ย เรากำลังจัด Early Access Event นะครับ เพื่อให้ Player เนี่ย ได้เข้าไป test เกม และทำให้เกมดีขึ้นก่อนที่จะปล่อยออกมาเป็นตัวเต็มนะครับผม ซึ่ง Early Access เนี่ยจะได้โดยการที่เชิญคน 35 คนนะครับ เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Discord นี้นะครับผม แล้วก็หรือไม่อีกตัวเลือกหนึ่งก็คือทำวิดีโอเกี่ยวกับเกมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำวิวเท่าไหร่นะครับ เขาไม่ได้บอกเนาะ หรือผมอาจจะไม่รู้เองก็ไม่รู้นะ แล้วก็ถ้าจับได้ว่าปั๊มวิวนะครับ ก็จะปัดตกรอบไปเลยนะครับ หรือไม่ก็อาจจะโดนอะไรมากกว่านี้นะ อาจจะโดนแบนหรือโดนอะไรสักอย่างนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับใครที่จะปั๊มเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็เขาระบุไว้ว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ในการที่เราเข้าไปเล่น Early Access นะครับ อย่าคิดว่านี่คือแบบว่าเป็นตัวเต็มแล้วอ่ะ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ มีอะไรที่ยังไม่ได้เอาเข้ามามีอีกนะครับ ก็อย่าแบบว่าคิดว่าแบบว่าเออ นี่คือแบบว่า เอ้ย ตัวเต็มแล้วนะทำได้แค่นี้เองเหรอ คือยังไม่หมดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเป็น tester แล้วก็เขาบอกว่าทำแค่อย่างเดียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำถึง 2 อย่างนะสำหรับคนที่อยากเข้าไปเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะแจกหลายที่นะ แจกกับแจกเยอะเลยแหละผมว่า โอเคครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Sneak Peek แล้วก็การที่จะได้เป็น Early Access ในการเข้าไป test เกมนะครับผมซึ่งเกมน่าจะใกล้ๆปล่อยเร็วๆนี้แล้วนะครับผมอย่างที่แบบผมได้ยินข่าวมานะไม่รู้จริงไหมนะครับ แต่ว่าก็น่าจะใกล้ปล่อยแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มปล่อยให้ test นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Anime Defender นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับลิงก์ Discord อยู่ข้างล่างนะครับผมสามารถเข้าไปดู Sneak Peek หรือว่าสามารถเข้าไปเพื่อเอาลิงก์ Discord เนี่ยไปส่งให้คนอื่นต่อเพื่อเป็น tester ได้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้า Discord ผมจะได้เป็น tester ด้วย จะได้มาทำคลิปให้นะครับผมผมก็อยากเล่นด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Anime Defender นะครับแล้วก็ช่องของผมนะครับ ก็เจอกันครับคลิปหน้าบ๊ายบาย